อยู่ห่างกันคนละทิศ เธอคงไม่คิดชอบกัน ส่งใจและความฝัน เพ้อถึงทุกวัน ไม่ยอมคิดห่วงสิ่งใด เช่นอย่างเธอเธอกับฉัน ยังมาใฝ่ฝันฝากใจ โอ้เธออยู่ห่างไกล หลายร้อยพันไมล์ คิดไปยิ่งแสนจะเศร้า โอ้ยอดรักคนดี โธ่ป่านนี้ คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนใจฉันคิดทุกคราว หวังรักยืนยาว นานเนาตราบวันตาย อยู่ห่างกันคนละทิศ เธอคงไม่คิดนอกใจ แต่ยังหวั่นไม่หาย เพราะหนทางไกล อาจทำให้รักร้าวราน โอ้ยอดรักคนดี โธ่ป่านนี้ คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนใจฉันคิดทุกคราว หวังรักยืนยาว นานเนาตราบวันตาย อยู่ห่างกันคนละทิศ เธอคงไม่คิดนอกใจ แต่ยังหวั่นไม่หาย เพราะหนทางไกล อาจทำให้รักร้าวราน